คุณรู้หรือไม่ว่า ภายในปี สองพันยี่สิบห้า เขตเทนเดอร์ลอยจะมีอัตราการไร้บ้านสูงที่สุดแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา หรือเมืองนี้ใช้งบประมาณเกือบพันล้านดอลลาร์ต่อปี เพื่อแก้ไขวิกฤตนี้ แต่จำนวนคนที่ต้องอยู่โดยไม่มีที่พักอาศัยยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถูกต้องแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นในเทนเดอร์ลอยไม่ใช่แค่ปัญหาของเมือง แต่เป็นคำเตือนสำหรับคนอื่นๆ ทั่วประเทศ ลองก้าวเข้ามาในย่านนี้ แล้วคุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกที่ซานฟรานซิสโกลืมเลือนไป ที่นี่ความจริงไม่ได้เคาะประตู แต่มันกรีดร้อง ถนนเลือนหายไปในที่พักอาศัยกลางแจ้ง และทางเท้าเต็มไปด้วยชีวิตที่ติดอยู่ในรอยแตก นี่คือสถานที่ที่ระบบต่างๆ พังทลาย ที่ซึ่งความช่วยเหลืออยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่บ่อยครั้งก็เอื้อมไม่ถึง ทำไมพื้นที่หนึ่งตารางไมล์จึงมีน้ำหนักมากขนาดนี้สำหรับเมือง และที่สำคัญกว่านั้น ทำไมดูเหมือนไม่มีใครรู้ว่าควรทำอย่างไรต่อไป หนึ่ง. วิกฤตแห่งสมาธิ ทำไมต้องเทนเดอร์ลอย เทนเดอร์ลอยไม่ได้แค่ดิ้นรน แต่มันกำลังถึงจุดแตกหัก แม้จะครอบคลุมพื้นที่น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ทั้งหมดของซานฟรานซิสโก แต่เขตเทนเดอร์ลอยกลับมีประชากรไร้บ้านในสัดส่วนที่สูงเกินสัดส่วน จากข้อมูลของกรมคนไร้บ้านและที่อยู่อาศัยแบบช่วยเหลือของซานฟรานซิสโก ณ ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่า ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคนไร้บ้านทั้งหมดในเมือง อาศัยอยู่ในเทนเดอร์ลอยเพียงแห่งเดียว นั่นคือประชากรกว่า สองพัน คน อัดแน่นอยู่ในตึกเพียง ห้าสิบ ตึก ทำไมต้องที่นี่ เทนเดอร์ลอยเป็นที่ตั้งของบริการคนไร้บ้านที่มีความหนาแน่นสูงสุดในเขตเบย์แอเรียทั้งหมด เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเตียงพักพิง คลินิกสุขภาพจิต โรงทาน ศูนย์ลดอันตราย และหน่วยที่อยู่อาศัยชั่วคราวของเมือง ตั้งอยู่หรือใกล้กับย่านนี้ เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งนี้ก่อให้เกิดรูปแบบการพึ่งพาอาศัยกันมากเกินไป ซึ่งผู้คนที่อยู่ในภาวะวิกฤต จะถูกบีบให้อพยพเข้ามาอยู่ในเขตใดเขตหนึ่ง เพื่อความอยู่รอด สิ่งที่เริ่มต้นจากแรงกระตุ้นด้านมนุษยธรรม ได้พัฒนาเป็นระบบที่ไม่ยั่งยืน ผลกระทบจากแรงดึงดูด การดึงดูดคนไร้บ้านจากส่วนอื่น ๆ ของเมือง หรือแม้แต่จากนอกเขตเมือง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอย่างมาก เจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์รายงานว่า คนไร้บ้านที่เพิ่งเดินทางมาถึงหลายคน มองว่าเทนเดอร์ลอยคือที่ที่คุณควรไปหากต้องการความช่วยเหลือ แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความช่วยเหลือนั้นหมดลง บริการต่างๆ ล้นทะลัก รายชื่อผู้รอเข้าศูนย์พักพิง หรือเตียงบำบัดพิษ อาจยาวเป็นสัปดาห์ แม้แต่กับผู้ที่อยู่ในภาวะวิกฤตเฉียบพลัน ผู้ให้บริการด้านสุขภาพจิตรายงานว่า พบผู้ป่วยมากกว่าที่พวกเขาสามารถจัดการได้อย่างรับผิดชอบ ทางเท้าสาธารณะได้กลายเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวอย่างมีประสิทธิภาพ จากข้อมูลการขอรับบริการ สามร้อยสิบเอ็ด ครั้งในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพียงปีเดียว มีข้อร้องเรียนมากกว่า สองหมื่นสองพัน รายการที่เกี่ยวข้องกับค่ายพักแรม ของเสียจากร่างกาย และกิจกรรมยาเสพติดในเทนเดอร์ลอย ซึ่งมากกว่าเขตอื่น ๆ ในซานฟรานซิสโกอย่างมาก ผู้อยู่อาศัยกำลังเหนื่อยล้า เจ้าของธุรกิจกำลังปิดกิจการหรือย้ายที่ตั้ง เด็กๆ เติบโตมากับการเดินผ่านเข็มฉีดยาใช้แล้ว และผู้สูงอายุต้องดิ้นรนเดินบนทางเท้าที่มักถูกเต็นท์ปิดกั้น ในขณะเดียวกัน ย่านอื่น ๆ ส่วนใหญ่ยังคงไม่ได้รับผลกระทบ ทั้งจากปัญหาและความรับผิดชอบในการเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหา นี่ไม่ใช่แค่ความล้มเหลวด้านมนุษยธรรม แต่มันคือความล้มเหลวในการวางแผน แบบจำลองของซานฟรานซิสโก ได้วางภาระของวิกฤตคนไร้บ้านทั้งเมือง ไว้บนบล็อกเพียงไม่กี่บล็อก โดยคาดหวังว่าคนไร้บ้านจะดูดซับและแก้ไขปัญหาที่เห็นได้ชัดว่าเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างทั้งเมือง และแม้แต่ระดับรัฐ หากเราจริงจังกับการยุติปัญหาคนไร้บ้าน หรือแม้แต่การจัดการอย่างมีมนุษยธรรม เราไม่สามารถมองข้ามได้ ในขณะที่คนไร้บ้านกำลังมอดไหม้ ทุกเขตต้องรับผิดชอบ ทุกชุมชนต้องเปิดประตู เพราะหากปล่อยให้ย่านใดย่านหนึ่ง แบกรับภาระเพียงลำพัง เราทุกคนก็ล้มเหลว สอง. ความจริงที่อยู่ตรงหน้า เดินเพียงไม่กี่บล็อก ผ่านคนไร้บ้าน คุณจะรู้สึกถึงความไม่ลงรอยกันทันที ด้านหนึ่ง ชายหนุ่มมืออาชีพกำลังเช็คอีเมลบนสมาร์ทโฟนดีไซน์เก๋ไก๋ อีกด้านหนึ่ง ชายคนหนึ่งกำลังคลุมตัวด้วยผ้าใบกันน้ำเก่าๆ หวังว่าจะไม่เปียกก่อนพลบค่ำ ความจริงที่ตรงกันข้ามเหล่านี้มักพบเห็นบนทางเท้าเดียวกัน และสำหรับหลายๆ คน สิ่งเหล่านี้กลายเป็นกิจวัตรที่น่ารำคาญ รายงานจากกรมสาธารณสุขซานฟรานซิสโกในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดเผยว่าเกือบ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของผู้ไร้บ้านไม่มีที่อยู่อาศัย นอนตามทางเข้าประตู บนทางเท้า หรือใต้สะพานลอย ในเทนเดอร์ลอย สถิตินี้เห็นได้ชัดเจนในทุกช่วงตึก การขาดความเป็นส่วนตัว สิ่งอำนวยความสะดวก และความปลอดภัยส่วนบุคคล ก่อให้เกิดความยากลำบากอย่างไม่หยุดยั้งที่พรากศักดิ์ศรีของผู้คนไป หนึ่งในนั้นคือ ที เอ อดีตเชฟวัย ห้าสิบสี่ ปี ผู้สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากวิกฤตด้านสุขภาพ เธอเล่าว่า ฉันเคยเสิร์ฟอาหารหลายร้อยมื้อต่อคืน ตอนนี้ฉันรอคิวเพื่อกินอาหาร และหวังว่าจะหาที่นอนแห้งๆได้ เสียงของเธอสะท้อนความเหนื่อยล้าของคนที่เห็นประตูทุกบานปิดลง แต่วิกฤตนี้ส่งผลกระทบมากกว่าคนไร้บ้าน เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการสาธารณะรายงานว่า มีอัตราการอดนอนเรื้อรัง ความวิตกกังวล และบาดแผลทางจิตใจที่สูง หลายคนที่พวกเขาพบ ไม่ได้นอนหลับอย่างปลอดภัยมาหลายเดือนแล้ว ความเหนื่อยล้าทางจิตใจนั้นมองไม่เห็นในแวบแรก แต่มันฝังรากลึก และสิ่งที่น่ากังวลที่สุดก็คือ ความปกติที่มันกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว เด็กๆก้าวข้ามร่างที่หลับไหลระหว่างทางไปโรงเรียน นักท่องเที่ยวเดินผ่านไป บางคนตกใจ บางคนไม่รู้สึกตัว แต่สำหรับผู้ที่กำลังเผชิญอยู่นั้น ไม่มีทางเลือกอื่นใดที่จะละสายตาไป ถนนคือความจริงของพวกเขา ไร้การปรุงแต่งและไม่ให้อภัย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่สถิติ พวกเขาคือผู้คนที่เคยมีกิจวัตร ความรับผิดชอบและอนาคต ตอนนี้พวกเขากำลังดิ้นรน ไม่ใช่เพื่อโอกาส แต่เพื่อภาพลักษณ์ในเมืองที่มักจะเดินผ่านพวกเขา สาม. ความเป็นจริงบนพื้นดิน การเสพติดและสุขภาพจิต การใช้สารเสพติดในย่านเทนเดอร์ลอยไม่ใช่แค่ปัญหาสาธารณสุข แต่เป็นความจริงในชีวิตประจำวันที่มองเห็นได้ ซึ่งหล่อหลอมอัตลักษณ์ของย่านนี้ เฟนทานิล ซึ่งเป็นโอปิออยด์สังเคราะห์ที่ประเมินว่ามีฤทธิ์แรงกว่าเฮโรอีน ห้าสิบ เท่า ได้กลายเป็นเรื่องที่พบเห็นได้ทั่วไปอย่างน่าวิตก เฟนทานิลมักถูกซ่อนอยู่ในยาเสพติดชนิดอื่น ๆ ริมถนน สร้างความประหลาดใจให้กับแม้แต่ผู้ใช้ที่มีประสบการณ์ กรมสาธารณสุขของซานฟรานซิสโก ระบุว่าการใช้ยาเกินขนาดที่เกี่ยวข้องกับเฟนทานิลเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และเนื้อสันในยังคงเป็นศูนย์กลางของวิกฤตนี้ แต่การเสพติดไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว มักเกิดขึ้นจากบาดแผลทางใจส่วนบุคคล ภาวะไม่มั่นคงระยะยาว หรือโรคทางจิตที่ไม่ได้รับการรักษา หลายคนบนท้องถนนไม่ได้แค่ใช้ยาเสพติด พวกเขาพยายามเยียวยาความเจ็บปวดทางจิตใจอย่างรุนแรงด้วยตนเอง การวินิจฉัยโรคต่างๆ เช่น พี ที เอส ดี โรคไบโพลาร์ และโรคจิตเภทเป็นเรื่องปกติ แต่การดูแลอย่างต่อเนื่องยังคงห่างไกลจากคนส่วนใหญ่ ด้วยจำนวนผู้ป่วยที่คลินิกล้น และระยะเวลารอคอยที่ยาวนาน การขอความช่วยเหลือจึงรู้สึกเหมือนถูกลอตเตอรี่มากกว่าการเข้าถึงสิทธิ์ ตราบาปยิ่งทำให้วิกฤตยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น สังคมมักตราหน้าผู้ใช้สารเสพติดว่าเป็นอันตรายหรือขาดความรับผิดชอบ ในขณะที่ในความเป็นจริงแล้ว หลายคนเพียงแค่ทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชีวิตรอด เดวอนเต้วัย สี่สิบสอง ปี เคยเป็นพนักงานคลังสินค้าก่อนที่จะตกงานและตกอยู่ในภาวะเครียดทางจิตใจในช่วงการระบาดใหญ่ เขาหันไปพึ่งเฟนทานิลไม่ใช่เพื่อหลีกหนี แต่เพื่อความมั่นคง เขากล่าว มันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกปกติ แต่มันก็พรากทุกอย่างไปจากผมเช่นกัน การฟื้นฟูมีความหมายมากกว่าการเลิกยา มันต้องการการสร้างชีวิตใหม่ ที่อยู่อาศัยที่มั่นคง การดูแลที่คำนึงถึงบาดแผลทางจิตใจ การสนับสนุนจากเพื่อน และการติดตามผลอย่างสม่ำเสมอ ล้วนเป็นสิ่งสำคัญยิ่งต่อความก้าวหน้าที่แท้จริง บางโครงการมีบริการเหล่านี้ และผลลัพธ์ในระยะแรกก็น่าพอใจ แต่ยังไม่ครอบคลุมถึงขนาดที่วิกฤตต้องการ หากซานฟรานซิสโกต้องการพลิกสถานการณ์ ก็ต้องหยุดพึ่งพาการแก้ไขปัญหาชั่วคราว และลงทุนในระบบที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในระยะยาว เมืองเทนเดอร์ลอยสมควรได้รับมากกว่าแค่การตอบสนอง แต่ต้องการการฟื้นฟู นั่นไม่ใช่ตาข่ายนิรภัยแบบที่ทุกเมืองควรมอบให้หรือ สี่. ราคาบ้านแพงเกินไป ในซานฟรานซิสโก ความฝันที่จะเป็นเจ้าของบ้านได้ หลุดลอยไปจากมือคนทำงานทั่วไปณปี สองพัน ยี่สิบห้า ราคาบ้านเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ และแม้แต่การเช่าสตูดิโอขนาดเล็ก ก็อาจมีค่าใช้จ่ายมากกว่า สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เงินประกัน ค่าธรรมเนียม และค่าสาธารณูปโภคต่างๆ และเห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่แค่แพงเกินไป แต่ยังไม่ยั่งยืนสำหรับครอบครัวที่มีรายได้ต่ำกว่า หกหมื่น ดอลลาร์ต่อปี ที่อยู่อาศัยไม่ใช่บันไดขั้นอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นกำแพงที่ไม่อาจขยับเขยื้อนได้ ที่แย่กว่านั้นคือ อุปทานที่อยู่อาศัยราคาประหยัดยังไม่ทันกับความต้องการ นักวางผังเมืองประเมินว่าซานฟรานซิสโกต้องการที่อยู่อาศัยราคาประหยัดมากกว่า แปดหมื่น ยูนิต ภายในปี สองพันสามสิบเอ็ด เพื่อตอบสนองความต้องการ อย่างไรก็ตาม ระบบราชการ การต่อสู้เรื่องการแบ่งเขต และการต่อต้านจากบางชุมชนทำให้โครงการล่าช้าหรือถูกปิดกั้นโดยสิ้นเชิง เมื่อสร้างที่อยู่อาศัยมักจะเป็นการช่วยเหลือตลาดหรูหรา โดยมองข้ามผู้อยู่อาศัยที่เปราะบางที่สุดของเมือง ปัจจุบันหลายคนใช้จ่ายค่าเช่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ ซึ่งเกินขีดจำกัดของรัฐบาลกลาง ในการแบกรับภาระค่าใช้จ่ายอย่างหนัก ภาระทางการเงินนี้ทำให้แทบไม่มีที่ว่างสำหรับสิ่งจำเป็นพื้นฐาน เช่น อาหาร การดูแลเด็ก หรือการรักษาพยาบาล การขาดเงินเดือนเพียงครั้งเดียว หรือเหตุฉุกเฉินที่ไม่คาดคิด อาจทำให้เกิดปัญหาการถูกไล่ที่ และกลายเป็นคนไร้บ้านได้ ความจริงอันโหดร้ายคือ การมีงานทำสักงานหรือสองงานก็ไม่เพียงพออีกต่อไป ครอบครัวที่มีรายได้หลายทาง ยังคงต้องดิ้นรน จ่ายบิล และอดอาหารอยู่ตลอดเวลา เพียงเพื่อให้มีไฟฟ้าใช้ เรากำลังสร้างเมืองแบบไหน หากคนทำงานประจำไม่มีเงินซื้อที่นอน เรื่องนี้เป็นมากกว่าวิกฤตเศรษฐกิจ แต่มันคือเรื่องของค่านิยม เมื่อรายชื่อผู้รอรับเงินอุดหนุนที่อยู่อาศัยในศูนย์พักพิงฉุกเฉิน ยาวนานเกินขีดจำกัด เราต้องตั้งคำถามว่า ใครควรอยู่ในซานฟรานซิสโก และเรากำลังทำอะไรเพื่อปกป้องผู้คนที่ค้ำจุนเมืองนี้ไว้ ห้า ระบบตอบสนองที่ล้มเหลว แม้จะมีคำมั่นสัญญาอันทะเยอทะยาน และระดับเงินทุนที่สูงลิ่วมาหลายปี แต่การรับมือปัญหาคนไร้บ้านในซานฟรานซิสโกยังคงกระจัดกระจายอย่างมาก แม้ว่าเมืองจะจัดสรรงบประมาณหลายร้อยล้านดอลลาร์ในแต่ละปี เพื่อแก้ไขปัญหานี้ แต่การขาดระบบที่ประสานงานกันยังคงบั่นทอนความก้าวหน้า บริการด้านที่อยู่อาศัย การดูแลสุขภาพ และการฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด มักดำเนินงานอย่างโดดเดี่ยว ซ้ำซ้อน ขาดการแบ่งปันข้อมูลสำคัญ และดำเนินไปในทิศทางที่ไม่สอดคล้องกัน แม้จะมีเจตนาดี แต่ทีมประชาสัมพันธ์ก็มักขาดความพร้อมในการจัดการกับความต้องการที่ซับซ้อนที่พวกเขาเผชิญอยู่ ผู้ไร้บ้านจำนวนมากกำลังเผชิญกับปัญหาการติดยาเสพติด และโรคทางจิตที่ไม่ได้รับการรักษา กระนั้นพวกเขากลับถูกส่งตัวไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว โดยไม่สามารถเข้าถึงการดูแลแบบบูรณาการที่จำเป็นสำหรับการฟื้นฟูอย่างแท้จริง หากไม่มีระบบติดตามที่เป็นหนึ่งเดียว บุคคลเหล่านั้นจะหายตัวไปจากสายตา และกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในโรงพยาบาล ห้องขัง หรือตามมุมถนนเดิม การล่มสลายนี้ไม่ใช่แค่ปัญหาเชิงนโยบาย แต่เป็นปัญหาด้านความไว้วางใจ ประชาชนได้รับแจ้งว่าระบบกำลังพัฒนาดีขึ้น เนื่องจากการใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แต่ความเป็นจริงในชีวิตประจำวันของพวกเขามักจะบ่งชี้เป็นอย่างอื่น ความไม่เชื่อมโยงกันนี้ก่อให้เกิดความกังขาของสาธารณชน และตอกย้ำความเชื่อที่ว่าไม่มีอะไรได้ผล ทั้งที่ในความเป็นจริง โครงการต่างๆ ไม่ได้อ่อนแอลงเพราะขาดความพยายาม แต่เป็นเพราะขาดโครงสร้าง ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าทางออกอยู่ที่การปฏิรูประบบเอง เมืองนี้ต้องปรับใช้กลยุทธ์แบบบูรณาการระยะยาว ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่เชื่อมโยงหน่วยงานต่างๆ แบ่งปันข้อมูล และกำหนดนิยามความสำเร็จใหม่ การนับจำนวนค่ายที่ถูกรื้อถอนไปนั้นไม่เพียงพออีกต่อไป สิ่งสำคัญคือจำนวนชีวิตที่ได้รับการรักษา จำนวนผู้คนที่ได้รับที่อยู่อาศัยคืน และจำนวนผู้คนที่ได้รับเครื่องมือในการเยียวยา จนกว่าตัวชี้วัดเหล่านี้จะได้รับความสำคัญเป็นอันดับแรก แม้แต่โครงการริเริ่มที่มีเงินทุนสนับสนุนมากที่สุด ก็ยังคงไม่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนได้อย่างแท้จริง หก ผลกระทบต่อชุมชน ความขัดแย้งและความคับข้องใจ ผลกระทบกระเทือนของวิกฤตคนไร้บ้านในเทนเดอร์ลอยไม่ได้ส่งผลกระทบแค่บนทางเท้าเท่านั้น แต่เกิดขึ้นในทุกมุมของชุมชนสำหรับผู้อยู่อาศัยในท้องถิ่น ชีวิตประจำวันเต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจ และความเหนื่อยล้าที่ซับซ้อน หลายคนรายงานว่ารู้สึกทั้งเสียใจแทนผู้ที่อาศัยอยู่ในสภาพที่ยากลำบาก และรู้สึกหนักใจกับความตึงเครียดที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในละแวกนั้น เจ้าของธุรกิจขนาดเล็กกล่าวว่าจำนวนผู้สัญจรลดลงอย่างมากในช่วงปีที่ผ่านมา โดยบางรายระบุว่าจำนวนลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการลดลงมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้คนกลัวที่จะมาที่นี่ แดริลเจ้าของร้านกาแฟหัวมุมถนน ใกล้ถนนเอ็ดดี้กล่าว ฉันรักย่านนี้มาก แต่ฉันต้องเปลี่ยนหน้าต่างหน้าบ้านถึง สาม ครั้งในปีนี้ มันไม่ยั่งยืน นอกจากความเสียหายต่อทรัพย์สินแล้ว เจ้าของร้านค้าหลายคนยังต้องเผชิญกับการโจรกรรม การก่อวินาศกรรม และความเครียดทางอารมณ์จากการทำงานภายใต้ความกดดันทุกวัน สำหรับครอบครัวที่เลี้ยงดูลูกในย่านเทนเดอร์ลอย สถานการณ์ก็กดดันไม่แพ้กัน โรงเรียนใกล้เคียงมักเผชิญกับความท้าทายเพิ่มขึ้น ตั้งแต่การทำให้นักเรียนมีสมาธิท่ามกลางเสียงไซเรน และเสียงรถวิ่งบนท้องถนน ไปจนถึงการจัดการความปลอดภัยหลังเลิกเรียน ผู้ปกครองแสดงความกังวลอย่างลึกซึ้ง เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่หล่อหลอมความรู้สึกปกติของลูกๆ ฉันอยากให้ลูกชายของฉันเติบโตขึ้นมาด้วยความเมตตา คุณแม่ท่านหนึ่งเล่าให้ฟัง แต่ฉันก็อยากให้เขารู้สึกปลอดภัยในการเดินไปโรงเรียนจนกว่าฉันจะมาที่นี่ แม้จะมองเห็นความยากลำบาก แต่ความเข้มแข็งก็ยังคงก่อตัวขึ้น กลุ่มพันธมิตรในท้องถิ่น ซึ่งมักนำโดยชาวบ้านเอง ได้จัดกิจกรรมทำความสะอาดรายสัปดาห์ กิจกรรมช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และแม้แต่การเยี่ยมเยียนเพื่อนบ้านที่ไม่มีที่อยู่อาศัยอย่างไม่เป็นทางการ ความพยายามระดับรากหญ้าเหล่านี้ แสดงให้เห็นว่า แม้ในพื้นที่ที่ตึงเครียดอย่างหนัก ความผูกพันในชุมชนก็ยังคงแข็งแกร่งและเข้มแข็ง ถึงกระนั้นคำถามพื้นฐานก็ยังคงเป็นคำถาม เหตุใดเทนเดอร์ลอยจึงต้องแบกรับภาระหนักจากวิกฤตเพียงลำพัง ผู้สนับสนุนโต้แย้งว่าเขตที่ร่ำรวยกว่าต้องร่วมรับผิดชอบ หากไม่มีความพยายามที่กว้างขวางขึ้นทั่วทั้งเมือง พวกเขาเตือนว่าเทนเดอร์ลอยจะยังคงอยู่ในวัฏจักรของบริการที่ล้นเกิน และชุมชนที่ขาดการสนับสนุน ความต้องการความสมดุลระหว่างการดูแลและความรับผิดชอบ ระหว่างความเห็นอกเห็นใจ และการลงมือปฏิบัติจริง คือหัวใจสำคัญของการสนทนา และจนกว่าจะบรรลุความสมดุลนั้น ความคับข้องใจของผู้ที่อาศัย และทำงานในเทนเดอร์ลอยก็ไม่น่าจะจางหายไป เจ็ด ใครคือผู้ที่มีความเสี่ยงมากที่สุด ภาพลักษณ์ของคนไร้บ้านนั้นซับซ้อนกว่าสิ่งที่เราเห็นบนท้องถนนมาก ซึ่งรวมถึงผู้คนที่ต้องนอนในรถ นอนโซฟากับเพื่อน หรืออยู่ในที่พักชั่วคราวที่มักไม่ปลอดภัย เพียงเพื่อความอยู่รอด เบื้องหลังคนไร้บ้านแต่ละคนมีสถานการณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างกัน และสำหรับบางกลุ่ม โอกาสก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีก หนึ่งในกลุ่มที่มีความเสี่ยงมากที่สุด คือเยาวชนที่อายุเกินกว่าจะอยู่ในสถานสงเคราะห์ หากไม่ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวที่มั่นคง คาดว่าคนหนุ่มสาวเหล่านี้จะสามารถพึ่งพาตนเองได้ในชั่วข้ามคืน ในระดับประเทศประมาณหนึ่งในห้าจะกลายเป็นคนไร้บ้านทันทีที่อายุครบ สิบแปด ปี ในเมืองอย่างซานฟรานซิสโกที่ค่าที่อยู่อาศัยสูงลิ่ว ความเสี่ยงก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีก การถูกชักจูงให้กลายเป็นเยาวชนก็ได้รับผลกระทบอย่างไม่สมส่วนเช่นกัน หลายคนถูกบังคับให้ออกไปอยู่บนท้องถนน หลังจากถูกครอบครัวปฏิเสธ รายงานในปี สองพันยี่สิบสาม พบว่าเยาวชนไร้บ้านมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ระบุว่าตนเองเป็นคนไร้บ้าน คนหนุ่มสาวเหล่านี้มักเผชิญกับปัญหามากกว่าแค่ความไม่มั่นคงด้านที่อยู่อาศัย พวกเขายังเสี่ยงต่อความรุนแรง การเลือกปฏิบัติ และสุขภาพจิตที่ย่ำแย่ ผู้สูงอายุเป็นอีกหนึ่งกลุ่มคนไร้บ้านที่กำลังเติบโต หลายคนทำงานมาตลอดชีวิต แต่ปัจจุบันกลับไม่มีเงินบำนาญหรือทางเลือกที่อยู่อาศัยราคาไม่แพง เมื่ออายุมากขึ้นมักเกิดภาวะแทรกซ้อนทางสุขภาพ และการไม่มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง อาจทำให้แม้แต่โรคที่รักษาได้ก็อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ในขณะเดียวกัน ผู้อพยพที่ไม่มีเอกสารก็ต้องเผชิญกับภาระสองต่อ คือความยากจนและความกลัว หากปราศจากการคุ้มครองทางกฎหมาย หรือการเข้าถึงบริการ พวกเขามักจะถูกโดดเดี่ยวและเปราะบาง เมื่อรวมโรคเรื้อรัง หรือความพิการเข้าไปด้วย อุปสรรคต่อความมั่นคงก็ยิ่งยากจะก้าวข้าม การทำความเข้าใจว่าใครมีความเสี่ยงมากที่สุด คือก้าวแรกสู่ทางออกที่แท้จริง สิ่งนี้เตือนเราว่าการไร้บ้านไม่ได้หมายถึงแค่การขาดที่อยู่อาศัย แต่หมายถึงการขาดระบบสนับสนุนในเวลาที่ต้องการมากที่สุด แปด โครงการและความก้าวหน้า เมล็ดพันธุ์แห่งความหวัง นอกเหนือจากแผนปฏิบัติการชุมชนเทนเดอร์ลอยและศูนย์รักษาเสถียรภาพสุขภาพจิตแล้ว ซานฟรานซิสโกยังกำลังทดสอบแนวทางใหม่ๆ หลายอย่างที่นำมาซึ่งความรู้สึกถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆ อีกครั้ง หนึ่งในความพยายามดังกล่าว คือโครงการ Step Forward เอส เอฟ ซึ่งมุ่งเน้นการจัดหาที่อยู่อาศัยอย่างรวดเร็ว ควบคู่ไปกับบริการที่ครอบคลุมทุกด้าน ผู้เข้าร่วมจะได้รับการสนับสนุนด้านการเช่าระยะสั้น ควบคู่ไปกับการให้คำแนะนำด้านอาชีพ และการดูแลสุขภาพจิต ช่วยให้พวกเขาสร้างความมั่นคง ในขณะที่พวกเขาเปลี่ยนผ่านจากศูนย์พักพิง ไปสู่บ้านถาวร อีกหนึ่งการพัฒนาที่น่าสนใจ คือการนำหน่วยสุขภาพเคลื่อนที่มาใช้ คลินิกเคลื่อนที่เหล่านี้ดำเนินงานร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรในท้องถิ่น เพื่อนำการดูแลที่จำเป็นเข้าสู่ชุมชนต่างๆ เช่นเทนเดอร์ลอย เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค พวกเขาให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิต บริการด้านการติดยาเสพติด และการรักษาพยาบาลขั้นพื้นฐานในที่ที่จำเป็นที่สุด ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้คนมากกว่า หกพัน คนที่ได้รับบริการจากหน่วยเหล่านี้ ซึ่งหลายคนไม่เคยเข้าถึงการดูแลมาก่อน ซานฟรานซิสโกยังกำลังสำรวจศักยภาพของชุมชนบ้านขนาดเล็กสำหรับการเปลี่ยนผ่าน แน่นอนว่าทุกคนจะได้รับการดูแลอย่างดี ที่พักส่วนตัวขนาดเล็กเหล่านี้เป็นทางเลือกที่สมศักดิ์ศรีกว่าที่พักพิงแบบรวม โดยห้องครัวส่วนกลาง ห้องน้ำสะอาด และเจ้าหน้าที่คอยให้ความช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน พวกเขามอบพื้นที่ปลอดภัยให้ผู้คนได้เยียวยา พักผ่อน และวางแผนอนาคต ถึงแม้โครงการเหล่านี้จะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น แต่ผลกระทบของมันก็ดึงดูดความสนใจแล้ว ผู้สนับสนุนกล่าวว่า สิ่งที่ทำให้โครงการเหล่านี้ทรงพลัง ไม่ใช่แค่ตัวบริการเอง แต่เป็นวิธีที่ฟื้นฟูความเป็นอิสระและความเป็นมนุษย์ เมื่อผู้คนได้รับความเห็นอกเห็นใจ ความสม่ำเสมอและโอกาส การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงก็จะเกิดขึ้นได้ เมื่อร่วมมือกัน ความพยายามเหล่านี้ไม่ใช่แค่การบรรเทาทุกข์ชั่วคราว พวกเขามอบสิ่งที่ลึกซึ้งกว่า เป็นโอกาสที่แท้จริงในการสร้างชีวิตใหม่ เก้า เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นระบบ เพื่อสร้างทางออกที่ยั่งยืน ซานฟรานซิสโกต้องคิดใหม่ตั้งแต่ต้น นี่หมายถึงการลงทุนไม่ใช่แค่ในที่พักพิงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงระบบที่สนับสนุนการฟื้นฟูระยะยาว และการเติบโตส่วนบุคคลอีกด้วย ที่อยู่อาศัยเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถเยียวยาบาดแผลทางใจ ที่ผลักดันให้เกิดภาวะไร้บ้านได้ ผู้คนต้องการการสนับสนุนที่สม่ำเสมอ เห็นอกเห็นใจ และเป็นมืออาชีพ ช่องว่างสำคัญในการตอบสนองในปัจจุบัน คือการดูแลอย่างต่อเนื่อง บางคนอาจได้รับที่พักชั่วคราว แต่หากไม่มีบริการอย่างต่อเนื่อง การสนับสนุนด้านสุขภาพจิต การให้คำปรึกษาด้านอาชีพ การฟื้นฟูจากการติดยาเสพติด พวกเขามักจะกลับเข้าสู่ภาวะวิกฤตอีกครั้ง คำตอบคือ บริการที่ครอบคลุม โปรแกรมที่ให้การดูแลครบวงจรในแผนเดียวที่ปรับให้เหมาะกับแต่ละบุคคล คุณอยากนำสิ่งเหล่านี้เข้ามาใช้ไหม ขอบคุณ ถ้าคุณไม่ใช้ คุณก็ไม่ใช้ เทคโนโลยีก็ช่วยได้เช่นกัน การแบ่งปันข้อมูลระหว่างผู้ให้บริการ ช่วยป้องกันการซ้ำซ้อน ลดความสิ้นเปลือง และทำให้เจ้าหน้าที่เห็นภาพรวมของความต้องการของแต่ละคนได้อย่างครบถ้วน หน่วยจิตเวชเคลื่อนที่และทีมดูแลภาคพื้นดิน ได้แสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ที่ดีในเมืองอื่น ๆ และสามารถขยายขนาดได้ที่นี่ และเรื่องการเข้าถึงบริการต่างๆ จำเป็นต้องมีอยู่ในทุกพื้นที่ ไม่ใช่แค่ในเทนเดอร์ลอย แต่แม้แต่โปรแกรมที่ออกแบบมาอย่างดีที่สุด ก็ล้มเหลวได้ หากปราศจากความไว้วางใจ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เกิดขึ้นเมื่อเราสร้างระบบร่วมกับผู้คนที่เราให้บริการ ไม่ใช่แค่เพื่อพวกเขาเท่านั้น การรับฟังผู้ไร้บ้าน การเชิญชวนให้พวกเขามาร่วมพูดคุยวางแผน และเคารพเสียงของพวกเขา สามารถเปลี่ยนแปลงวิธีการสร้างทางออกได้ ท้ายที่สุดแล้วมันคือเรื่องของศักดิ์ศรี เมื่อการสนับสนุนรู้สึกเหมือนเป็นมนุษย์ ผู้คนก็เริ่มเชื่อมั่นในอนาคตของตนเองอีกครั้ง สิบ บทบาทของคุณในเรื่องราวนี้ ทุกเมืองไม่ได้ถูกกำหนดโดยเส้นขอบฟ้าหรือนโยบายเพียงอย่างเดียว แต่ด้วยความเห็นอกเห็นใจของผู้คน แม้ว่าปัญหาคนไร้บ้านอาจดูเหมือนเป็นปัญหาที่ซับซ้อน แต่ความจริงก็คือเราทุกคนมีส่วนสำคัญในการแก้ปัญหา การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นด้วยการตระหนักรู้ แต่มันไม่ได้จบแค่นั้น มันดำเนินไปผ่านความเห็นอกเห็นใจ และลงมือปฏิบัติ เริ่มต้นด้วยก้าวเล็กๆ ที่เป็นรูปธรรม เรียนรู้ชื่อและเรื่องราวของผู้คนในละแวกบ้านของคุณ ที่กำลังประสบปัญหาคนไร้บ้าน การตระหนักรู้เล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้มีความหมายอย่างมาก เมื่อคุณได้เห็นใครสักคน ไม่ใช่แค่สถานการณ์ คุณจะเริ่มเข้าใจว่าวิกฤตนี้มีความซับซ้อนเพียงใด ใช่ สนับสนุนองค์กรท้องถิ่นที่ทำงานลงมือปฏิบัติจริงทุกวัน ทีมอาสาสมัคร สถานสงเคราะห์ โครงการอาหารและบริการสุขภาพจิต การเป็นอาสาสมัครเดือนละไม่กี่ชั่วโมง หรือการบริจาคอาจดูเล็กน้อย แต่สำหรับคนไร้บ้าน มันให้ความรู้สึกเหมือนมีความหวัง กล้าพูด กล้าแบ่งปันทรัพยากรออนไลน์ เข้าร่วมประชุมศาลากลาง บอกให้เจ้าหน้าที่ของเมืองรู้ว่า คุณไม่ได้สนใจแค่มูลค่าทรัพย์สิน หรือภาพลักษณ์สาธารณะ แต่สนใจผู้คน เสียงของคุณมีพลัง เมื่อพวกเราพูดคุยกันมากพอ ลำดับความสำคัญก็จะเปลี่ยนไป สุดท้ายนี้จงมีส่วนร่วม ปัญหาคนไร้บ้านไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน และทางออกก็ไม่สามารถเกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนเช่นกัน แต่การได้รับข้อมูลและมีส่วนร่วมอยู่เสมอ จะทำให้คุณกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่สามารถและจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง เพราะอนาคตของเมืองของเราไม่ได้ถูกเขียนโดยสถาบันเพียงอย่างเดียว แต่มันถูกเขียนโดยพวกเราทุกคน กดติดตามช่องของเราเพื่อร่วมเดินทางไปกับเราในเรื่องราวแบบนี้อีกมากมาย แล้วพบกันใหม่บนเส้นทางต่อไป